าพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่บริเวณหน้าจอก็คือภาพความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าในพื้นที่ของตม.อรัญญประเทศจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกที่จังหวัดสระแก้วนะครับในพื้นที่ตรงจุดนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีผู้คนเนี่ยทั้งคนไทยแล้วก็พี่น้องชาวกัมพูชาจำนวนมากนะครับมายืนอรอกันอยู่ในพื้นที่ฝั่งไทยนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีการปรับเวลานะจากหกโมงเช้าเนี่ยเป็นเปิดแปดโมงเช้านะครับแล้วพอถึงเวลาแปดโมงเช้าปั๊บนะครับทางฝ่ายไทยเนี่ยได้มีการเปิดด่านพรมแดนนะครับแล้วก็มีพี่น้องชาวกัมพูชานะครับทั้งนักท่องเที่ยวเองแล้วก็แรงงานชาวกัมพูชาเนี่ยจากฝั่งไทยนะจะเดินทางข้ามไปยังทางฝั่งกัมพูชาแต่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมารออกันขนาดนี้ฝ่ายไทยพร้อมแต่ฝั่งกัมพูชาไม่พร้อมนะสิคุณผู้ชมคุณหน่อยแน่
คือเขามีการ
เพราะทางฝั่งกัมพูชายังไม่เปิดครับ
ใช่ค่ะก็เป็นการแจ้งมาว่าเป็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชากัมพูชาไทยบอกเปิดกี่โมงแปดโมง
แปดโมงเช้าจากหกโมงเป็นขยับเป็นแปดโมงเช้า
อ่าแต่ของกัมพูชาให้เปิดด่านในเวลาเก้าโมงค่ะ
โอ้โห
อีกหนึ่งชั่วโมงไม่ตรงกับไทยก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยต้องออกประชาสัมพันธ์ให้ชาวกัมพูชารวมทั้งนักท่องเที่ยวคนไทยที่จะไปทำงานในฝั่งกัมพูชาให้ทราบว่าไทยเราเปิดแปดโมงนะแต่ว่าด่านของกัมพูชาเปิดเก้าโมงก็เลยทำให้เรียกว่านั่งรอกันแบบยาวเลยนะคะ
ครับ โอ้โห จับกลุ่มบ่นกันยกใหญ่เลยนะครับว่าไอ้ทำไมถึงเปิดไม่พร้อมกันมันก็เลยเกิดความวุ่นวะวุ่นวายกันแบบนี้นะครับทีนี้ไปสอบถามทางด้านของผู้กำกับตมของจังหวัดสระแก้วนะครับพันตำรวจเอกณภัทรพงศ์นะครับสุภาพรท่านก็ออกมาเปิดเผยว่าจากคำสั่งของกองกำลังบูรพาที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยก็ทำการเปิดด่านพรมแดนคลองลึกเนี่ยในเวลาแปดโมงแต่ว่าทางฝั่งกัมพูชาคุณผู้ชมครับคือเขาไม่ยอมเปิดอ่ะพอไปสอบถามเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาเขาอ้างว่าอย่างที่คุณหน่อยแน่บอกคือเขาอ้างว่าเจ้านายของเขาเนี่ยในพื้นที่ของฝั่งกัมพูชาเนี่ยสั่งให้เปิดเก้าโมงเช้าทำให้เวลาของทั้งสองประเทศเนี่ยมันเหลื่อมกันอยู่หนึ่งชั่วโมงส่วนคนไทยที่จะเดินทางออกไปท่องเที่ยวแล้วก็เล่นการพนันเนี่ยในฝั่งปอยเปตตอนนี้ทางกองกำลังบูรพาสั่งให้งดการเดินทางโดยเฉพาะคนไทยนะครับที่จะไปทำงานในฝั่งปอยเปตนะครับก็สามารถเดินทางเข้าออกไปได้แต่ว่าจะต้องเอ่ออยู่ฝั่งกัมพูชาได้เพียงแค่ครั้งละเจ็ดวันเท่านั้นส่วนชาวต่างชาติก็สามารถเข้าออกได้ตามปกตินะครับทีนี้พอถึงเวลาเก้าโมงปั๊บคุณผู้ชมฝั่งกัมพูชาเปิดด่านพรมแดนนะครับก็มีชาวกัมพูชาเนี่ยนะขี่ทั้งมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์เนี่ยแห่กันเข้ามาฝั่งไทยกันคึกคักกันเลยทีเดียวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพ่อค้าฝั่งโรงเกลือนะครับทำให้ด้านหน้าฝั่งพรมแดนคลองลึกเนี่ยกลับมามีความคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่า อืม อืม ส่วนบริเวณอาคารผู้โดยสารขาออกนะคะที่ด่านตม.อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะก็เริ่มมีแรงงานกัมพูชาที่ทำงานในประเทศไทยค่ะต่างทยอยขนสัมภาระเดินทางกลับประเทศมายืนเข้าแถวรอตรวจหนังสือเดินทางเพื่อกลับประเทศกัมพูชา คือตามรายงานบอกล้นออกมานอกอาคารผู้โดยสารเนี่ยขาออกยาวออกมาจนถึงถนนทางเข้าด่านพรมแดนคลองลึกเกือบร้อยเมตรที่คนไปต่อคิวกันเนี่ยตรงถนนเนี่ยนะคะอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องของการ
โอ้ยาวมากนะ
ปรับเวลานะคะเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนเข้ามาในวันที่พรุ่งนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการเนี่ยตามหน้าจอจุดผ่านแดนถาวรคลองลึก
อ่ะ ครับ อ่ะย้ำเวลากันอีกทีนะถ้าหากใครจะต้องไปทำภารกิจการค้าในพื้นที่ของจุดผ่านแดนนะครับบ้านคลองลึกที่จะอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วเนี่ยของไทยเราเดิมนะย้ำอีกทีว่าเวลาเดิมเนี่ยเราจะเปิดตั้งแต่หกโมงจนถึงสี่ทุ่ม
ค่ะ
สิบหก ชั่วโมงเต็มแต่ว่าเวลาใหม่นะครับเราจะขยับไปเปิดเป็นแปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นแต่ว่าที่ต้องน่าลุ้นกันก็คือทางฝั่งกัมพูชาพอรู้แล้วว่าทางฝั่งเราเนี่ยจะขยับเวลามาเปิดแปดโมงเนี่ย เขาจะเปิดแปดโมงเท่ากับของเราหรือไม่หรือจะมีการใช้ วิธีการของเขาเหมือนวันนี้ที่เราได้เห็นความวุ่นวายวุ่นวายกันเกิดขึ้นคือเราเปิดแปดแต่เขาเลือกจะเปิดเก้าหรือไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอติดตามกันครับคุณผู้ชมครับ
อืม